สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกๆ user อ่ะมาดูกันค่ะ ถ้าเห็นรูปนี้อ่านึกถึงอะไรเอ่ย เห็นรูปนี้นึกถึงอะไร นึกถึงสิงคโปร์ใช่หรือใช่ นึกถึงสิงคโปร์เนาะ วันนี้แม่อังจะมีวิธีการเตรียมตัวไปเที่ยวสิงคโปร์ค่ะ แล้ววันที่ เจ็ด เดือนหน้าค่ะ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า เดือนตุลาแม่อังมีทริปทัวร์ไปที่สิงคโปร์ลูกค้าเตรียมพร้อมเดินทาง วันนี้ค่ะจะมีวิธีการเตรียมตัวไปประเทศสิงคโปร์และข้อควรรู้ก่อนไปประเทศสิงคโปร์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่อังด้วยอ่าเบื้องต้นก่อนจะไปแล้วแม่อังมีโปรแกรมอะไรบ้าง ทุกคนขาดูนะ อันนี้โปรแกรมที่รองรับที่จะไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้แม่อังด้วยนะ โปรแกรมที่รองรับนะนะคะ มีทั้งบินตรงกรุงเทพและบินตรงจากสนามบินเจียงใหม่เจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ อันนี้โปรแกรมที่หนึ่งนะคะอ่ะโปรแกรมที่สองค่ะ โปรแกรมที่สองตัวนี้ก็บินตรงเชียงใหม่ค่ะ บินตรงเชียงใหม่โปรแกรมนี้นะคะแม่มีเดินทาง หมวกสวยขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะแม่มีเดินทางนะคะ เจ็ดถึงเก้า เดือนหน้า อันนี้ตัวบินตรงเชียงใหม่นะคะ ตัวบินตรงเชียงใหม่